สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมาถามความฝันของเจวันนะครับสิเด็ดซ้ำใดผมครับผม มาฟังจากทางช่องเสี่ยเอกนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับสิได้บ่พลาดคลิปของเสี่ยเอกนะครับผม ครับผมบัดนี้ก็ไปฟังกันครับ วันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศที่หอปู่ชีปะขาวนะครับมื้อนี้เป็นวันที่ 14 มกรานะครับผม ใกล้เลขออกแล้วนะพี่น้อง FC ครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผมเจวันกำลังหาแนวกินให้ปู่นะครับเนาะ ครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกัน
ผู้บ่าวอยากใส่ คอยบ่สนใจ คิดว่า โต คัก
มาเบิ่งเจวันนะครับเมนูมื้อนี้เจวันเฮ็ดเมนูหยังครับมื้อนี้
กะเพราปลาหมึกสิ
กะเพราปลาหมึกนะครับ เบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ มีบักพริกโอ้ เป็นเผ็ดดีครับกะเพราปลาหมึกครับเฮ็ดให้ปู่มื้อแลงนะครับผม เมื่อคืนเจวันฝันดีป่ะครับ
ฝันจักเป็นฉันหลับๆตื่นๆสิ
หลับๆตื่นๆนะครับ ฝันว่าหยังครับผม
ฝันว่า อิหยังเห็นแต่เลข91
91
ว่าเป็นรายวันเนาะ
ครับผม
มันเลยว่าเอ้า ปู่เป็นหยังคือบ่บอกลูกหลานโลดเท่านั้นน่ะคือไปบอก90คือบ่บอก91โลด
91นะครับผม เมื่อคืน
ที่มันซื้อไว้เลข915
915
ที่ให้ปู่เบิ่งหมู่บ้านค่ะ
ครับผม
915
915นะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาเป็นบรรยากาศนะครับ
เดี๋ยวเฮ็ดแล้วนะคะเนาะเดี๋ยว มาไทยที่โรงเรียน
ครับผม
แล้วก็สิลวกปลาหมึกก่อน
ลวกปลาหมึกนะครับเนาะ
เอามาย่ำย่ำแล้วก็สิผัด
ครับมายำ
มาตำน้ำปลาร้า
เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงมานำกันนะครับมื้อนี้วันที่ 14 มกรานะครับเนาะ
ก็สิขอปู่ค่ะมื้อนี้
ครับถ้ามักถ้าชอบก็
ปู่ให้ได้
ก็ซื้อนำได้เด้อครับเด้อ
เพื่อผู้ใดที่เอามื้อนี้วันที่วันศุกร์บ่เสีย
ครับ
เพื่อผู้ใดอยากไปต่างประเทศนะคะ
ครับผม
วันใน91เนาะเพื่อผู้ใดอยากไปต่างประเทศมื้อนี้
91
กับ90เหรอคะ
91กับ90เนาะเจวันบอกครับผม ถ้ามักถ้าชอบก็ซื้อไปนำกันไปได้ครับผม
วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะ
เขาไม่จะเขาเย็นจนนั้นอันนี้เขา
เฮ็ดอันข้าวใส่ห้อยเกลือนะครับผมสมัยโบราณเพิ่นเฮ็ดกินจังซั่นนะครับแซ่บแต่ว่า
เขาหัวงอกไหม
เสียอีกเสียก็เคยกินนะครับ
เคยกินว่าเขาหัวงอก
ข้าวหัวงอกครับผม
สิใส่น้ำตาลใส่บักพร้าวใส่เกลือ
น้ำตาลมะพร้าวใส่เกลือ
เฮ็ดที่ข้าวเมานี่ไหมค่ะแต่ว่าใส่เกลือจักหน่อยใส่น้ำตาลเป็นหวานที่เค็มหน่อยค่ะ อันนั้นผู้เฒ่าสมัยที่ให้ได้กิน
ครับ
ใครเอาจานมาให้จักจานนะคะ
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ เมนูอาหารก็สิเป็นกะเพราปลาหมึกเด้อครับเนาะ อย่าลืมนะครับ 1990 นะ เจ๊วันบอกมื้อนี้ครับผม เจ๊วันฝันดีนะครับ เมื่อคืนนี้ ฝันเห็นเรื่องเก่าๆ ครับผม ครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกัน ตอนนี้กำลังเฮ็ดอาหารให้ปู่นะครับ มีหลายเมนูนะครับเนาะมื้อนี้ มื้อนี้เป็นเมนูทะเลครับ เกี่ยวกับปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกทะเลนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ ครับ นาคน้อยกำลังรำนะครับ เบิ่งบรรยากาศนำกัน
นาคน้อยจัดการเลยค่ะ หน้าเวทีเลยค่ะ
นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับ ยามมื้อแลง นี่แม่ครูไปธุระนะครับมื้อนี้ครับผม บ่รู้ว่าปู่สิส่งบ่ครับมื้อนี้ครับผม เฮาก็มาถามตัวดีจากเจ๊วันนะครับผม เมนูครับกำลังเฮ็ดครับผม
พวกกะปิ พวกตะหลิว พวกเนี้ยนะ เอามาไว้สั่น เอามา
เจ๊วันกำลังเฮ็ดอาหารนะครับเนาะ เป็นผัดกะเพราปลาหมึกแบบเผ็ดๆ ร้อนๆ นะครับผม <laughs> ปลาหมึกก็เป็นตาแซ่บนะครับ ปลาหมึก พุ้นน่ะ เบิ่งหนวดปลาหมึกดู ผัดกะเพราบัดนี้ โอ้ย
เจ๊แตงโม ขอน้ำแข็งหน่อยค่ะ
ดูดแสบทะลุไส้
เอาใส่มากเครื่องค่ะ
ครับ ถ้ามักถ้าชอบก็ไปซื้อเด้อครับเด้อ 19 กับ 90 นะครับ เจ๊วันฝันเมื่อคืนนี้นะครับเนาะ อาจสิเป็นรายวันมื้อนี้ก็ได้นะครับเนาะ บ่แน่เด้อพี่น้องเอฟซี ครับ แม่ครูก็มาพอดีนะครับ พี่น้องเอฟซีครับผม มันเมนูอาหารไปนำกันนะครับเนาะ โอ้ เจ๊ก็สิซิมคักๆ แล้วบัดนี้จะแซ่บนะครับเนาะ ฮ้อนๆ นะครับ
เอาอันนี้ค่ะ
ครับ เฮ็ดอาหารซอยกันนะครับเนาะ
ถ้าเราลงไปว่างใส่ค่ะ
บ่รู้กันครับ เสียงเจ้าของก็เป็น
นั่งนับก็พอ
ครับ เมนูอาหารนะครับ ปลาหมึกล้วนๆ นะครับเนาะ แซ่บครับพี่น้อง ครับ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนำกันนะครับ มื้อนี้ก็มาแบบสวยๆ นะครับ เซ็กซี่จักหน่อยครับมื้อนี้ นางรำเฮา
จักเทื่อโคตรเอาเหลือข่อยมีเคยแพ้ ผัวข่อยแม่นสักเป็น วันนี้เขามีหมอลำเป็นงานประจำบุญวัดบ้านเรา ชวนผัวไปเที่ยวสักครา ผัวก็ไม่เอา วันนี้ไม่ว่าง ไม่ต้องนั่งหมดหนทาง วันนี้ไม่ว่าง ข่อยสิไปไต่หนู ข่อยมันเหลือใจเด้ โอเค ย้อนผัวบ่ห่วง ข่อยอยากกิน กินเหล้ามาควงๆ ไปหาเล่นให้สมใจ เจ็บใจอีหลีแท้นอ เจ็บใจอีหลีแท้นอ ไฟสุดมาพอก็ย้อนว่าผัว มื้อนี้
ครับ ผู้ใดสนใจปู่สังกระจายหรือปู่หลังแตก โพสต์เบอร์โทร โทรมาหาเสี่ยเอกได้เลยครับเด้อ เบอร์โทรก็อยู่ด้านล่างนี่นะครับเด้อ พี่น้องเอฟซีครับผม โทรมาได้ครับผม เสื้อก็ยังมีนะครับ เสื้อสายบุญเฮานะครับ ปู่เป่าเรียบร้อยนะครับผม ให้พี่น้องเอฟซีใส่แล้วจะได้ร่ำๆรวยๆนะครับ ถูกหวยนำกัน นี่ครับ เสื้อขาวสายบุญนะครับ เบิ่งเสื้อ โทรมาหาเสี่ยเอกได้ เบอร์โทรด้านล่างนี่ครับ โทรมาเลยครับผม หรือแอดไลน์กันเข้ามาได้ครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮามาเบิ่งอันนี้ เห็นเขาจู๋จี๋ผู้นั้นบ่เสีย แต่เป็นหน้าตาคุ้นๆ เดี๋ยวเฮาลองลุ้น คอยเฮาแป๊บเดียว แม่นไผหนีเมียมาเที่ยว มาคือมาเที่ยวคือเฮาแท้หนอ ไปก้มเบิ่งหน้าจ่อๆ ว่านั่นละหมอผัวเฮา
อันนี้ก็เป็นน้องสาวของแม่นาคน้อยนะครับเนาะ น้องสาวนะครับ เสื้อดำ น้องของแม่นาคน้อย
หรือว่าหนูถูกหรือหนูสิจุก มึงหาเบิ่งกัน ปาดหัวคือเฮ็ดจังซั่น เบิ่งมือมัน
นี่เซ็กซี่จังหน่อยครับผม
มื้อนี้คันกูบ่เมา มื้อนี้คันกูบ่เมา กูขอบคุณเด้อเหล้า มื้อนี้บักเฒ่ามึงตาย กินจนขายเมาเหล้า ผัวเฮาคือมาเป็นตาหน่าย มึงต้องตายคันเฮ็ดแบบนี้ มื้อสิอยู่บ่เซา ไม่เมาวันนี้ไม่เจอ ไม่เมาวันนี้ไม่เจอ ค่อยสุขกันเด้อ นี่ไปไกลหนู เกิดเป็นเมื่อใดบ่อยู่ บ่ไปไกลหนู มาเป็นอย่างแก วันนี้มันต้องออกแสง เดี๋ยวจะแสดงให้ผัวได้ดู ข่อยมาดูคนข่อย เขาตัวไปไกลหนูทุกเทื่อ มันเสียอยู่บ่มื้อนี้ให้จำไว้ แม่นผู้ชายบ่ตายกับเรา บ่เผาบ่เปื่อย บ่เห็นลงศพบ่หลั่งน้ำตา บ่เห็นขาทางบ่เศร้าดีๆ วันนี้แม่นแน่นอน ข่อยสิตัดเป็นตอน ป้อนให้เป็นร้อย มาข้างอ่อยๆ ไปไกลหนูบ่อาย นี่บ่ว่าไปไกลหนู ให้ล ขี้ดูไปไต่หนูอีหยัง ข่อยพ่ออยากฮ้องดังๆ ระวังระวัง ผัวไปไต่อีหนู ผัวไผเป็นคือผัวข่อย สิทางอ่อยๆ ย้อนว่าหนูพาสัว หนูขี้ตั๋วหรือว่าหนูปิ้นป้อน ไม่จากก่อน แม่นนำลงให้ผงสามีบ่มีอีกแล้ว หนูฮ้องแซวแซว บ่มีปัญญาตาย
ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ